การค้นพบชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม การพบอนาคตของตัวเอง จากการค้นพบโลกใหม่ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราทุกคนในวันนี้ จากจุดเริ่มต้นที่พวกเราทุกคนตัดสินใจที่จะมาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ จากเป้าหมายและภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยรู้เลยว่า เราเป็นผู้เลือกที่จะมาอยู่บนโลกใบนี้ หรือที่จะมาใช้ชีวิตอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้นั่นเอง The Masterpiece New Earth โลกใหม่ เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER ผู้ค้นพบระบบปฏิบัติการทางจิตยุคใหม่ เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่สาม ตอน เกิดอะไรขึ้น episode ที่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นที่ทำให้พวกเราทุกคนจำเป็นจะต้องกลับมารู้จักชีวิต และความจริงที่จะต้องถูกค้นพบ และเปิดเผยตัวเราเอง เกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์กับพวกเราทุกคน พวกเราที่รักทั้งหลาย ณ เวลานี้พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปยังการเรียนรู้ของโลกใหม่ คือช่วงเวลาที่เราทุกคนกำลังค้นพบความจริงที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ความจริงที่เรากำลังเผชิญอยู่กับโลกใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม ความจริงที่ทำให้เราต้องกลับมาเรียนรู้ชีวิตอย่างลึกซึ้ง ความจริงที่เรารู้ว่าเรากำลังเผชิญกับบททดสอบ หรือเรื่องราวมากมายที่กำลังเกิดขึ้นกับชีวิตของเราในวินาทีนี้ ความจริงที่เราทุกคนบนโลกใบนี้จำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิต ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ชีวิตของเราล่องลอยไปอย่างไม่มีจุดหมาย ความจริงที่เราจะต้องกลับมาค้นพบชีวิตที่ล้ำค่าและลึกซึ้งที่สุดด้วยตัวเราเอง ผมนั่งสมาธิอยู่กับความเงียบสงบในถ้ำเร้นลับ บนเทือกเขาหิมาลัย เมื่อหลายปีก่อน ผมไม่รู้ว่าวันหนึ่ง สิ่งที่ผมค้นพบในประสบการณ์จากถ้ำเร้นลับนั้น คือแรงบันดาลใจอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้ผมค้นพบความเร้นลับ ที่ต้องเปิดเผยต่อผู้คนและโลกภายนอกในที่สุด เป็นความเร้นลับที่เรากำลังสัมผัสกับสัญชาตญาณการหยั่งรู้ เป็นความเร้นลับที่ชีวิตของเรากำลังค้นพบโชคชะตาของตัวเอง พวกเราที่รักทุกคน เราไม่อาจละเลยหรือยอมจำนนกับสิ่งที่มันกำลังรุมเร้า หรือกำลังบีบคั้นให้เราจนมุม เกิดอะไรขึ้นกับมนุษย์ เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราทุกคนในวันนี้ เกิดโอกาสใหม่ไง เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์ ที่มนุษย์ทุกคนกำลังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างล้ำเลิศที่สุดบนโลกใบนี้ มันเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่โลกและจักรวาลกำลังหยิบยื่นให้มนุษย์ทุกคน เป็นความรู้สึกที่จิตวิญญาณของเราทุกคนจะต้องตื่นรู้จากความหลับไหล และเข้าถึงพลังอำนาจที่แท้จริงของตัวเราเอง ในท่ามกลางวิกฤตมักจะมีโอกาส และสิ่งที่ดีเกิดขึ้นเสมอ เพียงแค่เราเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์และความคิดของเราให้ได้ เพียงแค่เราตระหนักรู้ถึงความจริงที่ปรากฏขึ้นในตอนนี้ พวกเราที่รักทุกคน ผมเชื่อว่า ในการค้นพบความเร้นลับของชีวิต จากการอยู่กับตัวเองในถ้ำเร้นลับ ทำให้ผมมองเห็นการวิวัฒนาการของจิตวิญญาณ และการตื่นรู้อย่างลึกซึ้งของตัวเอง และเป็นช่วงเวลาที่ผมจะต้องแบ่งปันประสบการณ์อันล้ำลึกนี้ให้กับพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ ผมหวังว่าการถ่ายทอดสัญญาณของ The Masterpiece New Earth โลกใหม่ จะเป็นการเปิดเผยความลับของโลก และการถ่ายทอดความรู้แจ้งแห่งการใช้ชีวิต อันแสนมหัศจรรย์ที่ล้ำลึกที่สุดบนโลกใบนี้ พวกเราที่รักทุกคน ถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาสำคัญนี้แล้ว จะเป็นช่วงเวลาไหนอีกเล่า ที่เราจะได้กลับมาค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต พวกเราที่รักทุกคน โปรดอดใจที่จะได้รับการถ่ายทอดสัญญาณโดยตรงจากจักรวาล และโปรดเตรียมพร้อม ที่จะพบกับประสบการณ์แห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพวกเราในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า ในการถ่ายทอดสัญญาณครั้งต่อไป The Masterpiece New Earth คือการค้นพบโลกใหม่ที่เริ่มต้นจากจิตใต้สำนึกของพวกเราทุกคน การค้นพบโลกใหม่ที่ทำให้ดวงวิญญาณดวงนี้ ปลดล็อกตัวมันเองออกจากความโง่เขลา ที่ทำให้ดวงวิญญาณดวงนี้ได้ค้นพบอิสรภาพและการตื่นรู้อย่างล้ำเลิศที่สุด พวกเราที่รักทุกคน ถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ มันจะเป็นช่วงเวลาไหนอีกเล่า ที่เราทุกคนจะได้รับโอกาสและทำภารกิจที่สำคัญที่สุดให้กับชีวิตของพวกเราบนโลกใบนี้ นี่คือวินาทีสำคัญที่สุดแห่งการเปิดเผยความลับของจักรวาล เพื่อไขรหัสชีวิตของพวกเราทุกคน ในวินาทีนี้ พวกเราทุกคนจะได้ค้นพบความลับของชีวิตที่เรารอคอยกันมานานแสนนาน ความลับที่ทำให้เราสามารถค้นพบวัตถุประสงค์ และเป้าหมายที่แท้จริงในการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ของเรา ความลับที่เรากำลังไขปริศนาจักรวาล และตัวเราเองในการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต และกำหนดอนาคตของมนุษยชาติด้วยตัวเราเอง ความลับที่ถูกค้นพบโดยพวกเราทุกคนกำลังจะถูกเปิดเผยให้กับโลก และมวลมนุษยชาติแล้วในวินาทีนี้ เพียงแค่เราทุกคนเปิดหัวใจของเรา เปิดจิตวิญญาณของเรา และสั่นสะเทือนอานุภาพของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเราออกมา เพื่อเลือกที่จะกำหนดชะตาชีวิตของเรา และบรรลุถึงชีวิตที่แท้จริงบนโลกใบนี้ของเรานั่นเอง พร้อมหรือยังสำหรับการค้นพบประสบการณ์ที่ล้ำเลิศนี้ร่วมกัน จะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราทุกคน และพวกเราทุกคนจะมีชีวิตอย่างไรบนโลกใบนี้ คำตอบนั้นเริ่มต้นจากคำถาม และคำถามเริ่มต้นจากการแสวงหา และการค้นพบคำตอบที่รอคอยพวกเราทุกคนเป็นผู้ค้นพบด้วยตัวเราเอง โปรดติดตามตอนต่อไป ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER
ตั้งรหัสพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครับเต็มที่ครับสามสองหนึ่งเริ่มตั้ง